จากการเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือด้านด้านด้าน นี่การเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน หมายถึงจะต้องมีด้านเนี่ยเท่ากัน3คู่ครับด้านคู่ที่1ที่ยาวเท่ากัน ด้านคู่ที่2ที่ยาวเท่ากันด้านคู่ที่3ที่ยาวเท่ากันนะ ถ้าสามเหลี่ยม2รูปมีด้านยาวเท่ากัน3คู่ เราจะถือว่ามันเท่ากันทุกประการแล้วโดยจะอ้างว่าเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน นะครับ นะ ผลที่สืบเนื่องที่จะตามมาก็คือ มุมไหนที่เป็นคู่กันบ้าง นะมุมที่เป็นคู่กันก็จะโตเท่ากันนะครับอ่ะ ข้อนี้บอกว่า จากรูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เด็กๆครับเมื่อเวลาที่เขาบอกชนิดของรูปมาให้เรา นะเช่นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สี่เหลี่ยมมุมฉากนะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ อะไรพวกเนี้ย เมื่อเวลาที่เขาบอกชนิดของรูปมาให้เรานะครับ เราสามารถหยิบยกเอาคุณสมบัติของรูปชนิดนั้นๆ เอามากล่าวอ้างได้ครับ นะ เอาล่ะ เมื่อนึกถึงสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย มันมี ทฤษฎีอะไรบ้าง มีข้อสรุปอะไรบ้างที่เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่เราน่าจะ หยิบยกมาใช้ ที่เราอาจจะได้หยิบยกมาใช้ สี่เหลี่ยมด้านขนาน ลองนึกก่อน พอเขาพูดถึงสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วปุ๊บเราน่าจะนึกถึงอะไรบ้าง สี่เหลี่ยมด้านขนานคือสี่เหลี่ยมที่มี ด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ แล้วยังไงอีก นอกจากด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่แล้ว ยังไงต่อไปอีก นึก ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน จะยาว เท่ากัน โอเคนะประมาณนี้นะ โอเค เขาบอกว่า กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ABCD เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ จงพิจารณาว่าสามเหลี่ยม ADB ก็คือสามเหลี่ยมอันล่าง ไอ้เจ้านี่คือสามเหลี่ยมล่างนะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CBD เขาให้เราพิจารณาว่าสามเหลี่ยมล่างมันเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมบน เขาไม่ได้บอกว่ามันเท่ากันเขาบอกให้เราพิจารณา นั่นก็คือให้เราทำการพิสูจน์ ว่ามันเท่ากันทุกประการว่ามันเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านหรือเปล่า นะ เขาให้เราพิจารณาก็คือให้เราพิสูจน์ว่ามันเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านหรือเปล่า โอเค ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็เลยจะแยก รูปนี้ออกจากกัน แยกมันออกจากกันไปเลย สามเหลี่ยมอันล่างนะครับ ADB กับ สามเหลี่ยมอันบนนะครับ DCB CBD โอเคเขาต้องการให้เราพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน เด็กๆครับ ด้านด้านด้านก็คือต้องมีด้านเท่ากัน3คู่ใช่ไหม อันนี้กับอันนี้ เท่ากันไหม มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ป่ะ ทฤษฎีของสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยบอกว่าด้านตรงข้าม ต้องยาวเท่ากันใช่ไหมครับ เรายกมาอ้างได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาละ1คู่ครับ อันนี้มาจาก ทฤษฎีของสี่เหลี่ยมด้านขนานเองคุณสมบัติของตัวสี่เหลี่ยมด้านขนานเอง ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน ต่อไปอีกครับ ด้านนี้กับด้านนี้ ก็เป็นด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันก็เลยต้องยาวเท่ากันใช่ไหม มันก็อยู่นี่ป่ะ ดูออกยังครับ อันนี้ก็เราก็จะบอกว่ามันเท่ากันเพราะว่าเป็นคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านตรงข้ามต้องยาวเท่ากันเอาละมาละ2คู่ เหลือเส้นนี้ เพราะว่าด้านด้านด้านนั้นต้องมีด้านยาวเท่ากัน3คู่ใช่ไหม เด็กๆครับด้าน DB ด้าน DB อ่ะจริงๆมันเป็นเส้นเส้นเดียวกันป่ะ แต่เมื่อกี้มันเกิดจากการที่เราจับมันแยกออกจากกันใช่ไหมแยกรูปออกจากกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นด้านคู่ที่3ได้เลยนะครับ มันเป็นด้านร่วมกันครับ อ่ะงั้นเราก็จะเริ่มต้นเขียนพิสูจน์แล้วเนาะ โอเค ข้อความแล้วก็เหตุผลนะครับ ข้อที่1นะ AD นะครับไปยาวเท่ากันกับ BC เด็กๆสังเกตนะครูไม่มีขีด อย่างนี้เข้าไปนะครับเพราะเราพูดถึงความยาวของมันใช่ไหม เราพูดถึงความยาวของมันเราไม่ได้พูดถึงตัวเส้นของมัน เราไม่ได้พูดถึงตัวส่วนของเส้นตรง เราพูดถึงความยาวของมันว่ามันยาวเท่ากัน เวลาพูดถึงความยาวของมันว่ามันยาวเท่ากันไม่ต้องมีขีดครับ นะ AB เท่ากับ BC เหตุผลล่ะ เหตุผลของข้อนี้ก็คือ คุณสมบัติ ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน โจทย์บอกมาเองว่ารูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ABCD เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เขาก็จะเกิดคำถามไหนคุณสมบัติอะไรบอกมาด้วย คุณสมบัติมีตั้งเยอะตั้งแยะ ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน โอเค ไปแล้วนะครับ1คู่ สับสนอะไรไหม ต่อไป คู่นี้นะครับ ข้อที่2 AB เท่ากับ DC มันก็คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันใช่ไหมครับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ตกลงมันเหมือนข้อ1เลยป่ะ เหมือนเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ เขาจะไม่เขียนซ้ำครับเขาจะบอกว่า เหมือนข้อ1ไม่ใช่เขาขี้เกียจนะแต่เขานิยมจะทำแบบนี้กันจริงๆถ้าเหตุผลมันเป็นเหตุผลเดิม เขาก็เขียนอย่างนี้เลยเหมือนข้อ1เหตุผลเหมือนข้อ1อันที่3ครับ DB เท่ากับ DB ครับ เหตุผลเพราะมันเป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นเห็นแล้วนะครับสามเหลี่ยม2รูปนี้ มีด้านยาวเท่ากัน3คู่แล้ว งั้นก็ยอมรับแล้วว่ามันเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน จึงไปทำการสรุปในข้อที่4ครับ ข้อที่4เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม ADB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CBD A คู่กับ C B คู่กับ D D คู่กับ B โอเค สามเหลี่ยม ADB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CBD เหตุผลล่ะ จะยกอะไรมาอ้าง ก็บอกว่าก็ทำให้เห็นแล้วไง ในข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ไง ตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ก็บอกไง บอกว่าจากข้อ 1 ถึง 3 จากข้อ 1 ถึงข้อ 3 ด้วยความสัมพันธ์แบบ ด้านด้านด้าน โอเค นะอันนี้ก็เริ่มต้นเขียนพิสูจน์เล็กๆน้อยๆ